สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูอัจฉราอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะนักเรียนทำแบบฝึกหัดอันเก่าจบแล้วใช่ไหมคะ คุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วค่ะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนค่ะสำหรับการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์แล้วก็มีเครื่องหมายอีกหลายตัวเลยค่ะลูก คุณครูจะยกตัวอย่างคำแรกที่หนูจะต้องรู้จักนะคะ แต่ก่อนจะไปรู้จักคำมาดูที่ภาพนี้ก่อนค่ะ นักเรียนจะเห็นใกล้ๆได้เลยนะคะ นักเรียนจะเห็นช้างใช่ไหมคะลูก ช้างที่คุณครูวางอยู่อ่ะช่วยกันนับนะคะ มีช้างกี่ตัวนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะต่อไปมานับปลาวาฬค่ะนะคะ ว่าวาฬเนี่ยไม่ใช่ปลานะคะขอโทษค่ะ เราเรียกว่าวาฬเฉยๆนะคะ วาฬมีกี่ตัวค่ะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ เห็นไหมคะ ช้างมีสี่ตัว และวาฬมีสี่ตัว เป็นยังไงบ้างคะ พอดีไหมคะ พอดีใช่ไหมคะลูก อ่า วิธีการดูว่าเขาพอดีหรือไม่พอดีนะคะ เราจะใช้วิธีการลากเส้นค่ะ เห็นไหมคะ คุณครูขอตัวช่วยแป๊บนึง วิธีการลากเส้นนะคะ นักเรียนดู อ่า นะคะ ลากเส้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ โยงไปดูนะคะว่า ช้างกับวาฬมีเป็นยังไงกันนะคะ มีอะไรกัน มี อ่า มันเป็นยังไงกันบ้าง ดูนะคะ อ่า ลากเสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ หมดไหมคะ หมดไปเลย แสดงว่าเขาเป็นยังไงกัน มีจำนวนเป็นยังไงกันคะ พอดีค่ะ นักเรียนดูคำว่าพอดี คำว่าพอดีนะคะ ในภาษาไทยเขียนแบบนี้นะคะ พออพอดออีดีนะคะ พอดี คำว่าพอดีในภาษาพูดใช่ไหมคะลูก อ่า ช้าง พอดีกับปลาวาฬ อ่า เห็นไหมคะ พอดีกัน ถ้าคำว่าพอดี เราจะใช้ภาษาทางคณิตศาสตร์ว่าเท่ากับค่ะ เห็นไหมคะ อ่า เป็นไงคะ ใช้คำนี้เลยค่ะ เท่ากับนะคะ นักเรียนสังเกตดู อ้าว ลองมาฝึกสะกดคำนะคะ ทอ เอา เท่า เท่าไม้เอก เท่า กออะบอกกับ อ่านว่า เท่ากับ เห็นไหมคะ ช้าง เท่ากับ ปลาวาฬ เพราะมีจำนวนเท่าไหร่คะลูก สี่เท่ากันนะคะ เวลาเราจะเขียนตัวเลข เราก็จะใช้ตัวเลขอะไรคะ อ่ะ นะคะ ดูนะคะ ครูจะเขียนให้ดู เราก็จะใช้ตัวเลขแทนแบบนี้ สี่อ่าเท่ากับ สี่แบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ จำนวนอ่าจำนวนช้างมีจำนวนสี่ตัวนะคะเท่ากับ วาฬจำนวนสี่ตัวเห็นไหมคะใช้คำว่าเท่ากับเห็นไหมคะอ่า ก็คือคำว่าพอดีนั่นเองเห็นไหมคะในภาษาพูดของเรานะคะที่นักเรียนเข้าใจ อ่าเท่ากับนะคะคุณครูจะมีเครื่องหมายให้ด้วยนี่ไงคะอ่า เห็นไหมคะนี่คือเครื่องหมายเท่ากับค่ะลูกเห็นไหมคะอ่าคำว่าเท่ากับกับเครื่องหมายเท่ากับเห็นไหมคะเอาแล้วนะคะคุณครูจะเปลี่ยนตัวต่อไปนะคะนักเรียนสักครู่นะคะ อ่ามาแล้วค่ะ นะคะคุณครูขอลบก่อนนะคะลูกอ่าลบก่อน สมมุติว่าคุณครูเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนจำนวนละนะคะแต่คุณครูเพิ่มให้ที่ช้างค่ะตอนนี้ช้างมีเท่าไหร่คะสี่ใช่ไหมลูกต่อไปค่ะครูให้ช้างเป็น ห้า ส่วนวาฬมีเท่าไหร่คะลูก ยังสี่เท่าเดิมอยู่อ่าแสดงว่า พอดีหรือไม่พอดีกันคะไม่พอดีแล้วค่ะอ่าคำว่าไม่พอดีคุณครูเติมข้างหน้าไปเลยนะคะเมื่อกี้คำว่าพอดีคุณครูเติมคำว่าไม่ข้างหน้า อ่าเป็นอีกหนึ่งความหมายค่ะลูกไม่พอดีแสดงว่าเขาเป็นยังไงกัน ไม่เท่ากันอ่าคำว่าไม่เท่ากันในภาษาคณิตศาสตร์ใช้ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่พอดีก็คือไม่เท่ากันนะคะไม่เท่ากับนะคะไม่เท่ากับอ่านะคะซึ่งภาษาในทางเครื่องหมายในทางคณิตศาสตร์เครื่องหมายไม่เท่ากับนักเรียนดูนะคะ นี่อ่าเครื่องหมายไม่เท่ากับ จะเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะมีเหมือนกับเครื่องหมายเท่ากับเลยนะคะแต่ว่ามีขีดค่าหมายความว่าไม่เท่ากับค่ะอ่านะคะเวลานักเรียนจะเขียนเป็นจำนวนนักเรียนก็ใส่จำนวนได้เลย นะคะ ใส่จำนวนด้านหน้านะคะเดี๋ยวคุณครู ช้างมีจำนวนเท่าไหร่คะลูกห้า วาฬมีจำนวนเท่าไหร่คะสี่ อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะอ่า ห้าไม่เท่ากับสี่นะคะอ่ะอีกจำนวนหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่ง อ่า คุณครูขอลบนะคะ คุณครูจะใช้คำว่า มากกว่านะคะอันนี้คือภาษาทางคณิตศาสตร์นะคะลูกนะเป็น คำที่หนูจะต้องเรียนในทางคณิตศาสตร์ ซึ่งจะต้องแจกรูปไปด้วยเลยเป็นภาษาไทยเหมือนกันนะคะอ่ะนักเรียนดู คำว่ามากกว่านะคะ นักเรียนนับค่ะ ช้างนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช้างมีจำนวนเท่าไหร่คะลูกห้าตัว ต่อไปวาฬค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ วาฬเป็นยังไงคะ มีจำนวนสี่ตัว เอาละ ตอนนี้มันไม่พอดีกันใช่ไหมคะ ช้างเป็นยังไงกว่าปะ ช้างเป็นยังไงกว่าวาฬคะ ช้างมันมีเยอะกว่าใช่ไหมลูกอ่าในภาษาพูดเราจะใช้คำว่าเยอะอ่าแต่เยอะเป็นภาษาพูด แต่ภาษาทางคณิตศาสตร์เราจะใช้คำว่า มากกว่าค่ะ เห็นไหมคะอ่ะคำว่ามากกว่านักเรียนแจกรูปพร้อมๆคุณครูนะคะมอากอมากกวอากวากวาไม้เอกกว่า อีกครั้งนะคะมอากอมากกวอากวากวาไม้เอกกว่า อ่านว่ามากกว่า ช้างมีจำนวนมากกว่าวาฬ เห็นไหมคะอ่าแต่ในทางกลับกัน ถ้าเรา เอาวาฬ ถ้าเราจะพูดถึงวาฬก่อนอันนี้เราพูดถึงช้างก่อนใช่ไหมคะ เราเอาช้างเป็นหลัก ในทางกลับกัน วาฬเป็นยังไงกว่าช้างคะ วาฬ วาฬเขาจะน้อยกว่าค่ะ ใช้คำนี้นะคะ วาฬมีจำนวนน้อยกว่าช้างนะคะ น้อยกว่าคำว่าน้อยกว่าลูกนอยนอยนอยไม่โทน้อย กวอากวากวาไม่เอกกว่า น้อยกว่า นะคะอ่าถ้าพูดถึงวาฬ วาฬจะมีจำนวนน้อยกว่าช้าง ช้างจะมีจำนวน นะช้างจะมีจำนวนมากกว่า วาฬนะคะ อันนี้น้อยนะคะ แบบนี้เลยนะคะอ่ะคุณครูเอาแค่นี้ก่อนเนาะ อ่ะสำหรับสัญลักษณ์ของคำว่า มากกว่าก็มีนะคะคำว่ามากกว่าก็จะมีสัญลักษณ์ของเขานะคะ อ่ะคำว่ามากกว่านักเรียนดู นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนในเรื่องต่อไปเห็นไหมคะ มากกว่าใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ มากกว่า อ่ะถ้าเราจะบอกว่าช้าง นะช้างมากกว่าวาฬอ่าจะใช้แบบนี้ แต่ถ้าเราจะพูดถึงวาฬ ตอนนี้วาฬมีจำนวนเป็นยังไงคะ น้อยกว่าช้างใช่ไหมคะ เราจะต้องเอาวาฬ มาอยู่ด้านนี้ อ่าแล้วเอาวาฬเป็นหลักนะ แล้วพูดถึงช้างอ่าให้ช้างมาอยู่ข้างหลัง คุณครูก็จะสลับแบบนี้อ่าแล้วคุณครูขอลบ ขอลบเครื่องหมายนี้ก่อน เห็นไหมคะอ่าถ้าแบบนี้เราจะใช้คำว่าน้อยกว่าค่ะเห็นไหมคะอ่าวาฬน้อยกว่าช้างซึ่งเครื่องหมายในทางคณิตศาสตร์นะลูกนะ เครื่องหมายในทางคณิตศาสตร์ใช้เครื่องหมายนี้ค่ะ เห็นไหมคะ น้อยกว่าอ่าแบบนี้เอง เห็นไหมคะ เราจะพูดว่า เราจะพูดว่า วาฬน้อยกว่าช้างเห็นไหมคะภาษาทางคณิตศาสตร์นะคะโอ้นอกจากจะเป็นภาษาภาษาไทยแบบนี้แล้วยังเป็นภาษาเป็นเครื่องหมายแบบนี้ด้วยเห็นไหมคะนักเรียนต้อง ตั้งใจเรียนให้ดีนะคะวันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนกันแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบบฝึกหัดนะคะลูกนะเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนทำตรงไหนนักเรียนทำตามคุณครูนะคะมาดูที่แบบฝึกหัดของเรากันดีกว่านะคะ แต่ตอนนี้ไปที่เล่มม่วงก่อนค่ะ ฟังคุณครูอธิบายเล่มม่วงก่อนนะคะ เชิญค่ะนะคะ มาดูที่เล่มเล่มม่วงของเราได้เลยนะคะเล่มม่วงอ่าเล่มม่วงจะเป็นเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและศูนย์นะคะ นะคะอันนี้เป็นกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันในห้องเรียนเนาะอ่าเพราะว่าเราจะต้องมีบทบาทด้วยกันทั้งหมดนะคะ อ่ะคุณครูย้อนกลับไปหน้าแรกก่อนการเปรียบเทียบจำนวนนับโดยการจับคู่นักเรียนดูคำสำคัญในเรื่องนี้นะคะอ่าก็จะมีนี่ไงนกตัวนี้อยากรู้ไหมคะชื่ออะไรอ่ะคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ อ่านตามคุณครูได้เลยนะคะอ่านกฟลามิงโก้ กินแครอทเพื่อให้ขนเป็นสีชมพูโอ้โหฟลามิงโก้มีสีชมพูหลายโทนเลยนักเรียนดูเห็นไหมคะตัวนี้นี่อยู่ไกลแสดงว่าไม่ได้กินแน่เลยเนี่ยไม่เป็นสีชมพูตัวหน้าสองตัวนี้สีชมพูเข้มเลยเห็นไหมคะกินแครอทเยอะนั่นเองนะเห็นไหมอันนี้นกตัวนี้มีชื่อว่านกฟลามิงโก้เห็นไหมคะนกฟลามิงโก้กินแครอทเพื่อให้ขนเป็นสีชมพูอ่ะนักเรียนดู เห็นไหมคะเขาเปรียบเทียบเหมือนคุณครูขีดเส้นเลยจำนวนของแครอทนะกับจำนวนของนกฟลามิงโก้เป็นยังไงกันลูก จับคู่ได้เป็นยังไงกันคะจับคู่ได้พอดีกันเลยแสดงว่าแครอทกับนกฟลามิงโก้มีจำนวนอะไรคะลูก จำนวนเท่ากันนะจำนวนเท่ากันเดี๋ยวคุณครูหาคำดิจำนวนเท่ากันคำว่าเท่ากันตัวใหญ่ๆอ่าอยู่นี่เอาไม่ใช่นะคะเท่ากันเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งอ่ะจำนวนเท่ากันเอาดูตรงนี้ก็ได้นะจำนวนเท่ากันเห็นไหมคะมีจำนวนเท่ากันเขาจะใช้คำว่าเท่ากับแทนอ่าใช้คำว่าเท่ากับเขาเท่ากัน นี่เป็นภาษาพูดไงนะภาษาคณิตศาสตร์ใช้คำว่าเท่ากับ นะ จำนวนนกมีกี่ตัวคะลูกอ่าจำนวนแครอทมีกี่กี่หัวแครอทสี่หัวเท่ากับจำนวนนกฟลามิงโก้สี่ตัวอ่า ต่อไปค่ะ มาดูปูค่ะ ปูกับกบ เห็นไหมคะ ปูกับกบก็จับคู่กันได้พอดี แสดงว่าเขามีจำนวนเป็นไงกันคะ เท่ากันค่ะ เท่ากัน แสดงว่าปู เท่ากับกบค่ะ จำนวนของปูเท่ากับจำนวนของกบ เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะลูก ขออธิบายอันนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปทำแบบฝึก อ่ะ มาดูกวางกับข้าวโพด ข้าวโพดนะคะ กวางกินข้าวโพดเป็นอาหาร กวางกับข้าวโพดมีจำนวนเท่ากันหรือไม่ อ่า เด็กคนนี้ถามแล้ว เขาถามมา เราลองมานับกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ข้าวโพดมีเจ็ดฝัก ต่อไปมาดูกวาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กวางมีห้าตัว เจ็ดกับห้า เป็นไงกันคะ อ่า มาดูด้านล่าง เห็นไหมคะ กวางห้าตัวกับข้าวโพดเจ็ดฝัก เขาโยงเลย เห็นไหมคะลูก โยงกันได้พอดีหรือไม่พอดีคะ ไม่พอดีค่ะ คำว่าไม่พอดี แสดงว่าเขามีจำนวนเป็นยังไงคะ เท่ากันหรือไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน เห็นไหมคะ จำนวนไม่เท่ากัน แสดงว่า จำนวนกวางไม่เท่ากับจำนวนข้าวโพด เห็นไหมคะ จำนวนกวางไม่เท่ากับจำนวนข้าวโพด เขาแทนเป็นตัวเลข กวางมีกี่ตัว ห้าตัว ใช้เลขห้าแทนค่ะ ไม่เท่ากับเจ็ด เจ็ดมาจากไหน ก็มาจากจำนวนข้าวโพดนั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ต่อไปค่ะ เอาละ คำต่อไปเพิ่มมาอีก คำแรกก่อนเลยค่ะ คำว่าน้อยกว่า เขาให้เราดูที่จำนวนกวาง กวางน้อยกว่าจำนวนข้าวโพด เห็นไหมคะ กวางมีห้า ข้าวโพดมีเจ็ด เพราะฉะนั้นจำนวนกวางน้อยกว่าจำนวนข้าวโพด อ่า เขาแทนด้วยตัวเลข เห็นไหมคะ ก็เอาตัวเลขมาใส่ กวางมีห้า ข้าวโพดมีเจ็ด ไหม ก็เป็นห้าน้อยกว่าเจ็ด ห้านี้มาจากไหนคะ มาจากจำนวนอะไรลูก จำนวนกวาง เจ็ดมาจากไหน จำนวนข้าวโพด เห็นไหมคะ ใช้ตัวเลขแทน ต่อไปค่ะ หรือจะกลับกัน เหมือนที่คุณครูกลับกับพี่วานเมื่อกี้นะ กลับด้านพี่วาน หรือถ้าจะพูดว่า อ่า จำนวนข้าวโพดมากกว่าจำนวนกวาง ก็คือถามเอาข้าวโพดขึ้นก่อนนะ ก็จะเป็นเจ็ดมากกว่าห้านะ เอาตัวมากมาขึ้นก่อนนั่นเองนะคะ อ่ะ หน้านี้ผ่านนะ ต่อไปค่ะ หน้านี้เดี๋ยวนักเรียนจะต้องลงมือทำแล้วล่ะนะ ให้ทำลงไปในนี้ได้เลย เติมตัวเลขแสดงจำนวนโยงเส้นจับคู่และวงล้อมรอบข้อความ เอาละ จำนวนปลา เอ้ย จำนวนปลานะคะ กับนกกาบบัว นกตัวนี้เราเรียกว่านกกาบบัวนี่มีชื่ออยู่ในนี้เลย โอ้ นั่นไง มีนกกาบบัวจำนวนกี่ตัวคะลูกนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนูเอาจำนวนมาใส่ตรงนี้ กี่ตัวคะใส่เลขเจ็ดลงไปมีปลากี่ตัวนับหนึ่ง สอง สาม สี่ใส่ลงตรงนี้ แล้วเขาถามว่าจับคู่ได้เป็นยังไงอ่าเจ็ดกับสี่ พอดีหรือไม่พอดีอ่าเหมือนที่ครูอัดเขียนให้ดูเห็นไหมคะพอดีหรือไม่พอดีคะลูกอ่า ไม่พอดีใช่ไหมคะถ้าไม่พอดีคำไหนอันนี้อ่านว่าพอดีอันนี้อ่านว่าไม่พอดีเขาบอกว่าถ้าเจอข้อความให้ทำอะไรคะวงล้อมรอบนี่วงล้อมรอบข้อความนักเรียนก็วงกลมมาให้คุณครู ต่อไปค่ะจำนวนนกกาบบัวกับจำนวนปลาเท่ากันหรือไม่เท่ากันคะอ่าคิดได้แล้วใช่ไหมคะพอคิดได้แล้วนักเรียนต้องทำยังไงวงล้อมรอบข้อความนั้นเลยค่ะเท่ากัน ไม่เท่ากัน อ่าคุณครูไม่บอกนะคะนักเรียนต้องคิดเอง อันนี้อ่านว่าเท่ากันอันนี้ไม่เท่ากันวงล้อมรอบได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเขาใส่จำนวนนกกาบบัวอ่า กับจำนวนปลานักเรียนดูนะปลาเมื่อกี้มีสี่เขาเอาเลขสี่ขึ้นหน้า สี่เท่ากับหรือไม่เท่ากับเจ็ดอ่าสี่เป็นยังไงกว่าคะลูกเนี่ยมันเป็นยังไงกว่าเท่ากับหรือไม่เท่ากับเจ็ดคะ คำตอบอันไหนถูกนักเรียนวงกลมค่ะสี่น้อยกว่าหรือมากกว่าเจ็ดคะอันไหนถูกคะลูกสองคำนี้วงกลมค่ะข้อต่อไปเจ็ดน้อยกว่าหรือมากกว่าสี่คะ เจ็ดเป็นยังไงกว่าน้อยกว่าหรือมากกว่าสี่นักเรียนก็วงกลมได้เลยแค่นี้เองยากไหมคะ ไม่ยากเลยข้อนี้ก็เหมือนกันครูอาจอธิบายข้อหนึ่งไปแล้วข้อนี้นักเรียนต้องทำเองแล้วล่ะนะจำนวนลิงกับจำนวนกล้วยอุ้ยอันนี้ง่ายนะดูภาพแล้วก็โยงได้เลยนะคะสามารถโยงเส้นตามตัวอย่างแบบนี้ได้นะคะลูกอ่ะเปิดผ่านนะคะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำว่าเท่ากับมากกว่าหรือน้อยกว่าเห็นไหมคะนักเรียนขีดเส้นใต้ค่ะลูกเราจะได้รู้เนาะอ่ะอันนี้คำว่าเท่ากับอันนี้คำว่ามากกว่าอันนี้คำว่าน้อยกว่านะอ่านไม่ได้ทำยังไงคะลูกแจกลูกเลยค่ะสะกดคำทอเอาเทาเทาไม่เอกเท่ากออะบอกกับเท่ากับต่อไปคำนี้มออากอมากกวอากวากวาไม่เอกกว่ามากกว่าหรือนอยนอยนอยไม่โทน้อยกวอากวากวาไม่เอกกว่านะคะอ่ะมีอยู่แค่สามคำนี้เอง เขาให้มาดูจำนวนกระรอกค่ะกระรอกอยู่บนต้นไม้มีกี่ตัวคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจำไว้นะคะกระรอกห้าตัว กับจำนวนถั่วถั่วอยู่ตรงไหนอันนี้ใช่ถั่วไหมไม่ใช่อันนี้เป็นอีกาค่ะนะเป็นนกค่ะอ่ามาดูถั่วอยู่ข้างล่างค่ะลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีจำนวนถั่วเท่าไหร่คะแปดกระรอกกี่ตัวคะห้าอ้าวทีนี้ถามกระรอกมาก่อนกระรอก กับถั่วกระรอกเป็นยังไงกว่าถั่วคะ อ่าเขามีแค่สามคำเองลูกเท่ากับมากกว่าน้อยกว่า กระรอกเป็นยังไงกว่าถั่วคะ น้อยกว่าคำว่าน้อยกว่าอยู่ตรงไหนคะลูก คำที่หนึ่ง สอง หรือสามคำที่สามคำนี้นักเรียนก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยครูอัดเฉลยให้แล้วหนึ่งข้อ ต่อไปข้อนี้จะเหลือช้อยอยู่แค่สองอันนี้นะ คุณครูไม่บอกแล้วนะ จะให้คิดเองแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจำนวนนกค่ะจำนวนนกอ้าวนักเรียนมานับนกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ นกมีห้าตัว กระรอกค่ะจำนวนกระรอกคำนี้อ่านว่าจำนวนกระรอก กระรอกเป็นยังไงคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเช่นกัน ใช้คำว่าอะไรลูก เท่ากับกับมากกว่า เอามาเติมนะเลยแค่นี้เองอุ้ยช้อยสุดท้ายค่ะจำนวนถั่วกับจำนวนนก ถั่ว เป็นยังไงกว่านกคะ เหลือช้อยสุดท้ายนักเรียนเอามาใส่ค่ะลูกเห็นไหมคะ แค่นี้เอง ไม่ยากเลยเนาะอ่ะต่อไปยังไม่จบแค่นี้นะลูกนะสู้ๆค่ะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเรียนเรื่อง ในเล่มขาวนี้ต่อเลยนะคะอ่ะเราแบบฝึกหัดเราทำมาจนถึงหน้าสาอ่าหน้ายี่ เดี๋ยวนะคะ อ่าจำนวนสิบไปแล้วทำแล้วทำแล้วทำแล้ว อ่ามาถึงหน้านี้ค่ะ หน้ายี่สิบหกละ นี่ไง นักเรียนเปิดมาหน้านี้ได้เลยนะคะอ่า พอปิดเล่มม่วงเสร็จปุ๊บมาหาเล่มขาวค่ะ มาดูเล่มขาวค่ะ เขาบอกว่าการเปรียบเทียบจำนวนนับโดยการจับคู่โอ้ยอันนี้ง่ายค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีดินสอไม้บรรทัดนะคะ นักเรียนเตรียมมาเลย ให้เราโยงค่ะ จำนวนปูค่ะลูกปูกับหอยค่ะ ปูมีกี่ตัวนะโยงได้เลยค่ะ นักเรียนลองทำแบบคุณครูได้เลยนะคะ โยงแบบนี้นะคะ ห้ามใช้มือขีดแบบนี้ ห้ามใช้แบบลากเส้นโดยไม่มีไม้บรรทัดนะคะ มันจะไม่ตรงนะ ไม้บรรทัด จะเป็นตัวช่วยให้เราเส้นตรงนะคะ นักเรียนก็โยงแบบนี้ อ่าเป็นไงคะลูกอ่าจำนวนปูกับหอยมีจำนวนเป็นยังไงกันอ่าปูกับหอยมีจำนวนเป็นยังไงกันคะ ใช้คำว่าอะไรเขากำหนดมาแค่นี้เองนี่ ให้เขียนคำว่าเท่ากัน หรือคำว่าไม่เท่ากันแค่นี้เองค่ะ อ่าปูกับหอยโยงหมดไหมคะโยงหมดเลยใช้คำว่าอะไรลูกเท่ากันหรือไม่เท่ากันคะเอามาใส่ค่ะเขียนสวยๆเลยนะคะต่อไปจำข้อนี้ทำเองจำนวนไข่กับจำนวนเป็ดมันเป็นยังไงกันคะโยงได้เลยค่ะต่อไปมาดูเสือกับสิงโต อ่าสองอย่างนี้มีจำนวนเป็นยังไงกันใช้คำแค่สองคำนี้เองเท่ากันกับไม่เท่ากัน ต่อไปค่ะกระต่ายกับเต่ามีจำนวนเป็นยังไงกันโอ้ยอันนี้เห็นชัดๆเลย นะถ้ามันยังมีส่วน นะที่เหลืออยู่มันจะต้องใช้คำว่าอะไรคุณครูสอนไปแล้วนะ อ้าวข้อนี้ก็เหมือนกันค่ะลูก อันนี้แต่เปลี่ยนคำนะคะ อันนี้ใช้คำว่าเท่ากันกับไม่เท่ากัน แต่หน้านี้ให้เขียนคำว่า มากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะ นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่นักเรียนจะต้องเติมนะคะลูก อ่า มากกว่านะคะ หรือน้อยกว่า คุณครูอาจจะแอบเขียนสัญลักษณ์ให้ดูนะอันนี้มากกว่า อันนี้น้อยกว่า แต่เรายังไม่ต้องเขียนสัญลักษณ์นะคะ ใช้สัญลักษณ์อันนี้เพื่อให้นักเรียนจำง่ายๆนะ อ่ะ นักเรียนมาดูที่ม้าลายค่ะ ม้าลาย นักเรียนก็โยงค่ะ เหมือนเดิมเลย เราใช้วิธีการจับคู่ใช่ไหมคะ นะ เป็นไงกันคะ โอ้โห เขาเอาคำจำนวนม้าลายขึ้นก่อน เห็นไหมลูก อันแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่เขาพูดถึงก่อน จำนวนม้าลาย เป็นยังไงกว่าจำนวนจิงโจ้ อ่า มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ คำไหนดีลูก คำที่หนึ่งหรือคำที่สอง อ่า นักเรียนคิดได้แล้ว นักเรียนเอาคำนั้นมาใส่ในนี้นะ คุณครูจะไม่เขียนให้ดูเนาะ อ่า วันนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ก็ทำเองได้ค่ะ ฟังคุณครูแล้วทำตามนะคะ นักเรียนก็จะทำเองได้ ต่อไปค่ะ มานับจำนวนแพะกับแกะ แพะกับแกะนะคะ แพะเนี่ยจะมี อ่า มีเขาตรงคาง ส่วนแกะจะขนฟูเห็นไหมคะ สระเดียวกันเลย แพะกับแกะ แต่คนละตัวกันนะคะ อ่ะ จำนวนแพะนักเรียน เห็นชัดๆเลย นักเรียนโยงก็ได้นะ โยงเลย โยงเลยนะคะ หนึ่ง สอง เห็นไหม หมดแล้วค่ะ แกะหมดแล้ว แต่แพะยังเหลืออยู่ แสดงว่าแพะเป็นยังไงกว่าคะ อ่า มีเหลือตั้งเยอะเลย แสดงว่าแพะเป็นยังไงคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าคะลูก เอาคำนั้นมาเติมค่ะ คุณครูไม่บอกคำตอบให้ อันนี้ทำเอง อันนี้ก็ทำเองจ้า พอยังคะ เหนื่อยหรือยังลูก เหนื่อยหรือยังคะ อ่ะ ขออีกหน้าเดียวค่ะลูก จบเลยหน้านี้ การจับคู่เปรียบเทียบและเขียนคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ อันนี้จะเพิ่มมาอีกหนึ่งคำนะ นักเรียนขีดเส้นใต้เหมือนคุณครูเลยนะคะ อันนี้อ่านว่ามากกว่า อันนี้อ่านว่าน้อยกว่า ส่วนอันนี้อ่านว่าเท่ากับค่ะลูก เห็นไหมคะ มีแค่นี้ ดูให้ดีนะคะ อันนี้ อ่า ฟังคุณครูสะกดคำนะคะ จำนวนยีราฟ อ่า ยออียีรออาฟอราฟ อ่า ยีราฟเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ยืมมาใช้ ภาษาอังกฤษอ่านว่า giraffe giraffe นะคะ ใกล้เคียงกันเลย จำนวนยีราฟกับจำนวนม้าลายค่ะ นักเรียนดูยีราฟมีกี่ตัวคะลูก อ่า นับ หนึ่ง สอง สาม ม้าลายค่ะ หนึ่ง สอง สาม ว้าย มันเป็นยังไงกันคะลูก อ่า อันนี้อ่านว่ามากกว่า อันนี้น้อยกว่า อันนี้เท่ากับ อ่า คุณครูเขียนแอบเขียนสัญลักษณ์ให้นักเรียนดูดีกว่า อันนี้อ่านว่ามากกว่า อาปากกว้าง อันนี้น้อยกว่านะคะ ต่อไปอันนี้เครื่องหมายเท่ากับเอาละนะ เพื่อให้นักเรียนง่ายต่อการทำ แต่ไม่ได้ให้นักเรียนเขียนสัญลักษณ์ลงไปตรงนี้นะคะ ให้เอาคำมาใส่ค่ะ นะ ต่อไปจำนวนช้างค่ะลูก จำนวนช้าง นักเรียนก็ดูเลย หนึ่ง สอง จำนวนยีราฟค่ะ เมื่อกี้นับไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม ช้างเป็นยังไงกว่ายีราฟคะ อ่า ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เอาคำนั้นมาใส่ได้เลยนะคะ เอาคำนะคะ ไม่เอาเครื่องหมายนะลูกนะ ต่อไปจำนวนม้าลายค่ะลูก กับจำนวนช้าง อ่า ม้าลาย แล้วก็นี่ช้าง อ่า ม้าลายมีกี่ตัว อ่า เอามาใส่ เอาจำนวน เห็นไหมคะ พอเรารู้ว่าเขามีจำนวนเป็นยังไงกว่า มากกว่าหรือน้อยกว่าแล้ว เราก็เอาคำมาใส่ตรงนี้ ไม่ยากเลย ต่อไปค่ะ สุดท้าย โอ้โห มา สวนสัตว์แห่งนี้มีสัตว์เยอะเลย มาดูจำนวนปลาแรด จำนวนปลาแรดนะคะ จำนวนปลาแรดหน้าตาแบบนี้ ตัวดำๆแบบนี้ นี่ไง นับเองเลยนะคะ มีกี่ตัวแยกออกนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ มีแปดนะนะ ต่อไปมาดูปลาสวายตัวยาวๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปลาสวายเจ็ด อุ้ย ปลาแรดเป็นยังไงกว่าคะลูก เอาคำตรงนี้มาใส่เลยค่ะ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ เอามาใส่ได้เลย ต่อไปค่ะ อันนี้เรียกว่าปลาตะเพียน มาดูในภาพ เห็นไหมปลาตะเพียนตัวนี้สีเดียวกันนี่คือปลาตะเพียน นักเรียนนับจำนวนค่ะ จำนวนปลาตะเพียนเป็นยังไงกว่าจำนวนปลาแรด นักเรียนก็นับก่อน แล้วถึงจะตอบคำถามได้ว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ต่อไปค่ะ จำนวนปลาสวายกับจำนวนปลาตะเพียนนะคะ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่ะ เอาคำมาใส่ตรงนี้ แค่นี้เองค่ะลูกนะคะ งานของหนูวันนี้มีแค่นี้นะคะลูกนะ ทำจนถึงหน้า ยี่สิบแปด นะคะ อ่า เยอะไปไหม นะ คุณครูก็จะค่อยๆส่งคลิปไปให้เนาะ จะส่งวันเว้นวันให้ก็แล้วกันนะคะ เพื่อนักเรียนจะได้ตามทันเนาะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ มีแค่นี้เองนะคะ คุณครูจะทบทวนคำให้ คำนี้อ่านว่า มากกว่า เห็นไหมคะ มากกว่านะคะ คำนี้อ่านว่า น้อยกว่านะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้ ไม่เท่ากับนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้ เท่ากับค่ะนะคะ มีแค่นี้เองนะคะ คำในคณิตศาสตร์นะ อ่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนสู้ๆนะคะลูกนะ ตั้งใจทำงานนะคะ แล้วพยายามคิดนะคะ คำไหนอ่านไม่ได้ถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กวาดฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ